ค่ะจากวันแรกนะคะที่ ผ่านพ้นนาทีวิกฤตนะคะ การทำกายภาพเนี่ยมีส่วนทำให้ผู้เนี่ยสามารถเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็สามารถ ดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างเต็ม ได้อย่าง เหมือนคนปกติ
Our child really is one of the special need child who need special and intensive care and rehabilitation program. There are many child, such as my child in the world, who could benefit from a special and intensive rehabilitation program. At Samitivej Srinakarin Hospital, we really get a very good medical service with helpful staff and with the high standard of treatment and warm and really good hospitality. Samitivej Srinakarin.
ในปัจจุบันการรักษาโรคมีความทันสมัย รวดเร็วและได้ผลดีขึ้น ดังนั้นภาวะการดูแลภายหลังการรักษาจึงมีความจำเป็นในการที่จะทำให้บุคคลที่ท่านรักสามารถกลับสู่สังคมด้วยกายและใจที่ดีที่สุด โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ มีความยินดีที่จะแนะนำศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของประเทศไทย เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยที่พ้นภาวะวิกฤตสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆให้กลับมาทำงานได้ดีหรือใกล้เคียงความสามารถเดิมให้ได้ดีที่สุด ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน มีห้องบำบัดที่ให้การดูแลผู้ป่วยได้แบบตัวต่อตัว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยได้เพิ่มบริการใหม่ๆเช่นสธาราบำบัดควบคุมอุณหภูมิพร้อมลู่ฝึกเดินที่แบ่งเป็นสัดส่วนชายหญิงห้องฝึกสมาธิสำหรับเด็กด้วยวิธี Snoezelen Technique และหุ่นยนต์ช่วยฝึกกล้ามเนื้อสำหรับผู้ป่วยอัมพาต ทั้งยังได้ลงทุนในเทคโนโลยีที่ช่วยตรวจวิเคราะห์สภาพของกล้ามเนื้อและระบบประสาท เพื่อช่วยจัดโปรแกรมกายภาพบำบัดให้เหมาะสมแก่ผู้ป่วยแต่ละรายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วย
กระบวนการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในกระบวนการรักษาปัจจุบันเนื่องจากผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ดีขึ้น กระบวนการฟื้นฟูสภาพเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือการตั้งเป้าหมายให้ผู้ป่วยได้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมาย นำไปถึงการที่จะต้องมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ดีเพื่อนำเทคนิคต่างๆไปในการฝึกผู้ป่วยและที่สำคัญที่สุดคือการมีส่วนร่วมของญาติซึ่งศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสมิติเวชศรีนครินทร์ได้นำองค์ประกอบเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบหลักในการผลักดันให้ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสมิติเวชศรีนครินทร์เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้
สำหรับการฝึกเด็กต้องใช้สมาธิต้องใช้ความสงบ เรามีห้องแยกฝึกซึ่งยังมีห้องสังเกตการฝึกสำหรับผู้ปกครอง
ในฐานะกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและการเรียนรู้คงต้องบอกว่าพัฒนาการของเด็กทุกด้านล้วนมีความสำคัญนะคะ การที่เรามีศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นงานด้านกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด ก็จะทำให้เด็กๆได้รับการดูแลอย่างครบถ้วน ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ในการที่จะทำให้เราดูแลเด็กๆ ให้มีพัฒนาการก้าวไปข้างหน้า อย่างรวดเร็วในเวลาที่เหมาะสมเช่นกันค่ะ
สระธาราบำบัดของเรานับได้ว่าเป็นสระที่ได้มาตรฐานที่แยกเป็นสระชายหญิงและเด็กโดยเป็นสระบำบัดด้วยเกลือที่ควบคุมระดับอุณหภูมิได้แห่งแรกในประเทศไทย
ทีมเวชศาสตร์ฟื้นฟูของเราประกอบด้วยนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด และนักกายอุปกรณ์ ซึ่งพร้อมจะทำงานร่วมกับแพทย์ช่วยกันดูแลผู้ป่วยอย่างดีที่สุด ในด้านต่างๆ เช่น ด้านโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ โรคทางระบบประสาท อัมพฤกษ์ อัมพาต รวมทั้งด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูในเด็กด้วย ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของเราจึงมั่นใจว่าเราสามารถรักษาและก็ดูแลผู้ป่วยให้ผู้ป่วยหายจากโรคได้โดยเร็ว และสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะ
โดยปัจจัยที่กล่าวมาถือได้ว่าศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสมิติเวชศรีนครินทร์เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ได้มาตรฐานนานาชาติและมีการให้บริการด้วยใจที่ควรเป็นที่ภาคภูมิใจของประเทศในการรองรับการขยายตัวและสนับสนุนนโยบายศูนย์การรักษาทางการแพทย์การเป็นฐานรักษาที่ครบวงจรและสมบูรณ์แบบ
โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์มีความพร้อมที่จะให้บริการผู้ป่วยด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูในทุกด้านอย่างเต็มที่ครับ
ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสมิติเวชศรีนครินทร์อยู่ที่ชั้น 2 ของโรงพยาบาล สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก ใกล้มอเตอร์เวย์ ทางพิเศษศรีรัช และสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ ด้วยความไว้วางใจจากผู้ใช้บริการ เราขอขอบคุณทุกท่านจากใจ และเรา พร้อมจะก้าวสู่การเป็นผู้นำ ของโรงพยาบาลระดับแนวหน้าของประเทศไทยต่อไป โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ เราใส่ใจอย่างแท้จริง